สวัสดีค่ะทุกคนสืบเนื่องจากที่ไปงานสระแก้ว
ครับ
เมื่อวานนะคะ ที่อรัญญประเทศ
ได้ผ่ามือสองมาครับ
แล้วมีพี่ชายนะคะ เอานี่เลยมาให้
สี่สิบห้ากิโลครับ
สี่สิบห้ากิโล เท่าน้ำหนักเดิมหนูเลยอะ
เสื้อผ้านี่นะครับ ถ้าตัวไหนมันดีอ่ะ ผมเก็บไว้ ตัวไหนมันบ่ดี ผมก็สิเก็บไว้
อะไรอะ
เดี๋ยวเอาไป
โอ
บริจาคให้คน
้ ลองมันตกฝั่งทางย่านะ
ลำบากนะครับ เขาเอิ้นผ่าอย่างว่านี่วะกางเกง เกงใส่นอน
เมื่อกี้นั่ง
กางเกงล้วนๆ
อิหยังอันนั้นอิหยัง
มีบอเสือกับนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าโชคดีมันจะมี rare item เดี๋ยวเขามาลุ้นกันนะครับว่า มี rare item บ่
อันไหนอันไหนอิหยัง
อ่าส่ง ส่งขาดดาบ
นี่
เฮ้ย
เอ่อส
ห่วยบ่ขี้ไล่เด้พี่น้อง
เอ้าดีๆได้นี่อันนี้เสื้อกันหนาวเนี่ย
แม่นสภากันหนาวนี่ นี่เลยนี่
เสื้อกันหนาว
โอ้ยบ่ขี้ไล่บ่ขี้ไล่
โอ้
อืมทั้งส่งทั้งเสือครับผม
อุ้ยอันนี้ก็สวย
เนี่ย ส่งไซนอนเนี่ย เออ งามเว้ย
นี่พ่อ
เสืองามแท้เลย
อันนี้ก็สวย
สวยงามสวยงาม
จอ
ส่งไซนอนเพียบเลยเนี่ย
อืม
สวยมาก
เออให้คุณยายมาเบิ่งเสื้อผ้าใส่นอน เฮ้ย
อุ้ยเสือกันหนาว
ค่ะ
งามงาม
เสื้อคุ้มครับ
ผ่าดีดี
เสื้อคุ้มคนท้อง
โอ้โหผ่าโคตรดี
เดี๋ยวเรามาค้นมาครับพี่น้อง
เสือ
เพื่อฟุกเจอ rare item
อันนี้เสื้อนอนตัวนี้
เฮ้ย ส่งใส่นอนดีด้วยนี่
กางเกงเหรอ ดีอยู่มันบดา
แม่นแม่นธรรมดาครับพี่น้องเอาคุณยายเบิ่งครับ
โอ้ก็ขอขอบคุณนะคะ
ครับ
ให้เพิ่นที่อุตส่าห์แบกมาให้
โอ้โห
ว่าเขาเจ้าอัดมั่งเลยวะ
ครับผม
ตอนมีแต่ผ่าดีๆได้นี่
อ๋อมัน มันมันเป็นผ่าไส้ด้วยแม่
เหมือนเหมือนชุดนอนนะเนี่ย
แม่ มันเป็นผ่าที่
อ๋อ
ผ่าราคาแพงด้วยล่ะนี่
อ่า ผ่าที่มันมันมันคัดเกรดโลออกมาเนี่ย
คุณ มันมี
ผ่าดีเลย
นี่คือจังสี่นี่
ป้าย
ได้นี่
ห้าเหรียญห้าเหรียญเป็นเท่าไหร่นี่
มันมีป้ายอยู่นี่
ร้อยห้าสิบบ่
ห้า ห้าอะไร
หางานป้ายพอ
ห้ายูโรห้า US นี่
คูณสามสิบห้า
งานป้ายเลย มันน่ะแม่น
ก็ประมาณตัวละร้อยห้าสิบ
มันน่ะแม่นมือสองเนี่ยนี่มันเป็นผ้านั่นซื่อๆ
แม่น
ผ่ารูดเกียรติเขา
นี่
เฮ้ยคุณน่ะ เสื้อ
ผ้ามีป้าย
เสื้อกันหนาว
อันนั้นอะไร
เฮ้ย
ไป
ก็เดี๋ยวจะเอาไปไหน เดี๋ยวก็จะว่ากันอีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวครับ อันดับแรกคือ ต้องเลือกเอาสักวันครับผมเศร้าเอาสักวันในบริจาค
เลือกเอาก่อน เลือกเอาก่อน เลือกเอาก่อนจังว่ากัน
เออ
อันนี้อะไรเนี่ย พ่อคืออะไรนะว่าอีเพงทางหลังก่อน
เพลง
ยายได้เชื่อนอนละ
แต่ส่วนมากจะเป็นชุดนอนนะเนี่ย
เออ แมนเป็นสุดนอนเลยนี่ นี่นี่นี่สุดนอน ลายเสือ เออมันต้องเจอบ้างแล้ววะ
เอ้าเหมือนเสื้อก้องห้วยไร่เลย
เสือกล้องไว้ไรยังเสือสุดคุ้มสมาเขาเป็น
เปิดดูดิเปิดดูดิ
นี่ โอ
อ๋อสวย้เลยพ่อลองพ่อลองใส่ดูดิ
ผ้า ผ้าอันนี้ได้อุ่น
พ่อลองใส่ดู
ผ้า
โอ้
เร็วเร็ว
บัว
เร็วเร็วๆ
มันป่าตั้งแต่สักมาคุมยังไง
เป็นบ้าวะสิคัน
พอเข้ามา
เอาพอดีตัวคนกับบ่ได้อาบน้ำ
เฮ้ยเล่น
ผ้าอุ่นเลยเนี่ยนี่ผ้าดีดี
คุณแม่แม่นี่กางเกง
ว้าวโอเคค่ะ
เอาเอาไป
ขอบคุณไอเพื่อนหลาย ๆ ค่ะ ที่
นี่กางเกงบางครับเป็นใส่นอนนี่
เอามาให้เพีย กล่องบักไง อ่ะเฮากับมาลุ้นต่อไปว่า มือแรงสิได้อีหยังแลไอเทม
อ่าสุดยอด โอ้บางทีไล่บางทีไล่
ผ้ามัน
กางเกงใส่นอน
มันก็แพ้ดีดี
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ซักแล้วอืม
ขอบคุณดีๆ ขอบคุณทุกจ้าสวยๆแล้ว
ขอบคุณครับ เนี่ยผ้าดีผ้าฝรั่งใส่นอนนี่นี่
เอออันนี้เป็นตาไซนอนดีเถอะวะ
นี่
นึกถึงตอนท้องเลย
สวยมาก
นี่นี่นี่
โอเคค่ะ